สวัสดีครับผมหัวหน้า เฮ็ดหยังน้อครับนี่หัวหน้านี่
โอ้ย ตำบักหุ่งพี่น้อง
เออ
แก้หนาว โถ่ มันแก้หนาว บักหุ่งกินแลงพี่น้อง
บักหุ่งเหลืองเนาะพี่น้อง
บักหุ่งเหิมคักไปอย่างไรตำพี่น้อง
โถ่ อันเตือนได้กางฮอดผ้าปลาทางหลังนี่ มันเป็นสิเหลือจังปานนี้
ลมหนาว
ลมหนาวเนาะ เราเลยได้กาง
กางบังลม
เออ ได้หน่อยนึงเนาะ
พอได้
บักหุ่งนะ คักขนาดพี่น้องเอ้ย บักหุ่งเหลือง อยู่หลังบ้านนี่แล้วนี่ ตำกับทอดปลาย่างเนาะ
ครับ
ปลาย่างมีแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาจ้อนอย่างดีพุ้นละ บ่แม่นแมวไปกินแล้ว ห้อยไว้สูงอยู่นะเฮ้ย
กินซะมื้อพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งไปทอดปลาย่าง
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ บ่แล้วก็ลมมาเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ บ่การบ่ได้เด้พุ้นน่ะ ขนาดลมมื้อนี้ สองมื้อแล้วเนาะป้าเนาะ
โอ้ สองมื้อเลย
หนาวขนาด
ลมหนาวเข้ามาเลยพี่น้องเอ้ย ทางนครพนมนะ เขตนครพนมลมหนาวมาแล้ว
บัดนี้ไปเบิ่งตอนเพิ่นตำพุ้นละ มันละแซ่บบ่แซ่บ อันฝีมือป้าแม่นตกบ่ตก บ่ได้มาหลายมื้อแล้วเด้ แฟนคลับแฟนเพลงก็อาจสิเรียกร้องหาเด้ป้าเด้เจ้า เออ แต่คนติดแล้วเพิ่นบ่มาเนาะ ติดภารกิจเนาะ
ภารกิจ ภารกิจ
ภารกิจหลาย ต่อตอนตำพุ้นละพี่น้อง พุ้นน่ะ มีแต่จะมากินหมดบาดนี่
นี่เนาะ สองคนก็ปั่นได้เลยนี่ มีคนต้องกินนำดอก
อ้าว เริ่มแล้วนี่ เริ่มตั้งเตาแล้วนี่เนาะ หัวหน้าเนาะ
เริ่มแล้ว เอาเรียกตำไปละ
นี่ก็ตำไปแล้ว พอแต่เอาหมากหุ่งลงครับ ทอดปลาบ่ฮอดนาทีดอก 2 นาที
ปลาย่างเนาะ
เออ ปลาย่างไฟแล้วเนาะ หัวหน้าเนาะ เนี่ย นี่ครับพี่น้อง นี่ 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 ตัวน้อยๆ นี่ เนี่ย เบิ่งก่อนนะ ทอดมื้อต่อปลา ฮะ
ทอดไว้ในมื้อเช้ากินเลยเนาะ
เอาหมดทันแล้วปลาท่าน มาหามีเนาะ คนมาหาเฮา บางเทื่อเขาเจ้าก็มาเด้
เลี้ยวแวกบ่ดีเลยนี่
บ่แน่เด้ บางเทื่อเขาเจ้าก็มาเด้ ฮะ บางเทื่อคนไกลไปไกลมา มันสักก็ 6 โมงกว่านึงเด้ปลานี่ 6 โมง 10 20 นี่แล้ว 10 กว่านาทีนี่แหละ แต่มันมืดง่ายเนาะ ยามนี้เนาะ
โอ้ย ลมหนาวเนาะ ยามหนาว
เอ้ย ดีแต่มีฝาอัน <laughs> สังกะสีเฮานี่เนาะ บ่ทันแม่ มุนไปปุ้ยพี่น้อง ลมขนาด
เบิ่งบ่ได้ ใกล้แคมของเนาะ
เออ ใครได้แต่พันมีคู่แล้วเนาะป้าเนาะ เออ ผู้พันมีคู่นี่นอนคักขนาดแล้วเนาะ
เออ
เฮ้ย อีสานพันนี้
นอนผู้เดียวก็อดเอาละ เออ ผมเหลือตุ้มเอา
สายนอนเดี่ยวนี่อดเอาแล้ว เพิ่นก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ทางไกลที่เบิ่งคลิปก็ได้ ผู้เลิศบ่มีคู่ก็หาเอาซะเด้ เออ
หนาวแล้ว หนาวมาแล้ว
เออ หนาวแล้วเด้พี่น้อง มันบ่คือเก่าเด้ ตอนมันยังบ่หนาวแล้วด้วย เพราะว่าบ่อยากได้เนาะป้าเนาะ
เฝ้าดิพี่น้องเอ้ย เฝ้าดิ
แต่มันเฒ่าคือเดี๋ยวค่อยเด้
เฒ่าใหม่มันยากเด้
เออ มันบ่ได้แล้วแหละ แถวนี้หมดแล้ว หมดสิทธิ์แล้วครับ หมดสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว
มาตั้งหลัก
เออ ตั้งหลักใหม่แล้วเทียบมันก็โง่ยสมอ เออ ตั้งบ่ดีก็ได้นี่ บักหุ่ง โอ้ย เรื่องขนาด แต่เจ้าได้กินหมดปลาเฮา ไปเอาผักก็เริ่มมากับผักก็บ่มี
ผักกระถินเลยนี่
เออ โธ่ เอา เดี๋ยวจั่งเบิ่งบัดนี้เพิ่นทอดแล้วนี่ เอาเบิ่งเพิ่นทอดเลยซั่นพี่น้อง ทดสอบ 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 ขัวก็หกๆ แด่จักหน่อย เอา ก็อย่ามันนะป้าเนาะ
โอ้ย ก็อย่ามัน ขัวใส่
ทอดปลาย่างสิเอาให้มันเหลืองเด้พี่น้อง เหลืองแล้ว เหลืองโพดแล้วกินบ่ได้นะป้าเนาะ
กรอบบ่ได้แหละ
บัดนี้มันนั้นมาเย็นแล้วมันขมบ่ได้บัดนี้ มันเบิ่งคือบ่สุก เอ้ย จักหน่อย จักหน่อยเพิ่นว่า อันนี้ปลาก็ย่างไฟเลยเนาะ
เอาคือข้าวเกรียบกุ้งบ่ไหวเด้
เนาะ <laughs> งอขึ้นเนาะ อัน
กรอบคือข้าวเกรียบกุ้ง
คือก็เฮาทอดปลาหมึกแล้วมันกินบ่ได้นะป้า จนขมไปเนาะ โพงแล้วเอาโลดเนาะ ปลาหมึกเนาะ
เออ ตวดลงมาเดียว ปลาหมึก
ก็มีคนย้องอยู่เลยว่าปลาย่างนี่แซ่บขนาดเด้
โอ้ย
เขาเจ้าว่า ผู้เขาเจ้าซื้อไปเขาเจ้ามาย้องว่ารสชาติได้การสุดยอดเลย ได้การ เพิ่นว่าผ่านเด้อเพิ่นว่า คักขนาด บ่มีคาว กลิ่นคาวนี่รับประกันบ่มีเลย มันก็มีสูตรเด็ดของเฮานี่ล่ะ เฮาก็ได้
คาวอยู่ คาวเดียว
คาวเดียวหมด
คาวเดียว
ถ้าเบิ่งเพิ่นตำพุ้นละครับ อันนี้มันเป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บก็ได้ คักขนาดเจ้าเนาะป้าเนาะ อ้าว ตำแล้วครับ ตำแล้วครับพี่น้อง ปาติโต เฮ้ย ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วป้านี่
เออ
เอา เอา
ปรุงเข้ามาแล้วบอก
เว้าดัง อย่าเว้าดัง คนจะได้ยิน
คนสิได้ยินว่าตำบักหุ่ง
ตำปิดตำเลย
ตำของแท้เลย ตำขนาด
ได้ขัวมืออีก
ขัวมือ <laughs> ขัวหก เอา ขัวน้อย ลาวเฮ็ดเป็นตาแซ่บเลย ลาวอีตานี่ลาวบ่ธรรมดาเด้ ลาวเนาะ แต่สมัยตะกี้ลาวอยู่บนเขาบนดอย ลาวเคยเฮ็ดเนาะ
เคย
ได้การ ได้การ หัวหน้ามาต่อยข่อยนี่ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สีสันน่ากินบ่ พุ้นน่ะ
บักหุ่งเฮิม พี่น้อง บักหุ่งเฮิม
มันจะช่วย
หวานช่วยๆ เลย
ตำบักหุ่ง เป็นกะทิบักหุ่งซะบ่ป้ามื้อนี้ กะทิบักหุ่งซะบ่มื้อนี้ อันเบิ่งผักกับข่อยน่ะ เป็นตาอีโตนเด้ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ กระถิน เอาเรียบร้อยแล้วบัดนี้ มีแต่เพิ่นใส่จานแล้วบัดนี้เนาะ
ชิมมันแล้วก็ จานแล้วก็
เอา เอา บาย ซิม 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 แหม ขูดหลายวะ มันหลายครก มันไปซัก เอ้า มันน่ะหมดวะ หลายครกมันก็หมดบัว
ชิมก่อน ชิมก่อน
ชิมบ่ เอา เดี๋ยว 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 เอา เอา เอา
จังซี่ดอก
เอา เป็นจั่งใด
ขาดนัวหน่อยนึง
เออ เอา ขาดนัว ขาดเค็มบ่เฮ จางหน่อยนึง เอา จัดเข้าไปพี่น้อง
เอา พอแล้ว
แท้ พอแล้วเนาะ
ว่า บ่มีหรอก
เสิร์ฟใส่จานไปตั๊วบัดนี้ป๋า เอา
คือสวยแล้วพี่น้อง
เอาตัวเด้อ เอา ตักกันเลยนี่
เดี๋ยว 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 เนาะ เออ โอ้
เออ โอ้ ได้การเนาะ มีซากหลังฟันนะ แสดงว่าหลับเนาะ
โอ้ หนาวเนี่ย
เออ สีชมพูอีกเนาะ แหม ป๋าคนมีความรักในป่าเด้อนี่ บ่ธรรมดาเด้อเจ้าน่ะ เว้ย สั่งขี้มูกสิเลยนะ กินข้าวอยู่นี่
บ่ทันได้กินบ่ทันได้กิน
โอ้ย
บ่ทันได้กิน
เอา ซิมเบิ่งได้แม่
อยู่หลังม่านคักแท้
เออ สั่งขี้มูก
โอ้ย บ่ม่านเลย เอาออกบ่ได้ ลมพัดเย็นจ้อยๆ
เออ พอได้อันนั้นอยู่ พอได้กันอยู่
ชิมก่อนพี่น้อง
ซิมเบิ่งดู ซิมเบิ่งดู มันบ่ไหวเด้อ เจ้าเฮ็ดแบบนี้ข้อยก็ยากคือกันเด้
เออ เอาเงื้อเมย เหลืองๆ มันจะจุดจัด เขามีเลย
อันได้
เอาก่อเลยครับ ขอพูดออก
เออ ก่อนนี้ ได้แสนวิวก็แม่นคลิปนี่แหละ
อ๋อ กูคือเห็นหน่วยมัน
เออ มีหน่วยเรื่องๆ เตอร์ๆ หั่น
กูว่ากูคือจะกินกุ้งสุกอยู่อะ
พี่น้องเอ้ย ครับ
ยามัน
โอ้ยน่า
เออ กินคนเดียวบ่มีเพื่อกินนำเลยเนาะ มันแซ่บบ่ บ่แซ่บ คนจะกินคนเดียวซั่น
โอ้ย เขาแซ่บก็กินผู้เดียวได้
เออ
หาเจ้ายืนอยู่แล้วก็
เออ ทางนี้กำลังเติมน้ำก่อน เติมน้ำก่อน
มือกันลงสองมือนี่บ่ได้
จะบอกแล้วแซ่บโพด
สตาร์ทก่อน สตาร์ทก่อน
มา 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 พี่น้องมา
โอ้ย มันต้องเข้ากันไปดีเนี่ยป้าเด้ ยามหนาวนี่เอา มันไข่ดี
คักขนาดเลย
เอา เจ้ามียังมา อาจจะบอกลองบอกกันเด้อ
มียังมาสมทบอีกผู้นี่ โอ้ ข้าวผัดอีกผู้น่ะ
มันถ่ายค่อยเด้ มันถ่ายค่อยเด้
ผัดอเมริกัน
โอ้ ผัดอเมริกันเอาป้า
ผัดบ่มีสีสัน
โอ้ ถ่ายเด้
เขากินในเบิด
พูนพูนก็มันยืนดีซะก่อน เอา เพิ่นพันได้ไหม บ่ได้เอาบ่ เอาคือเก่าแหล้ว เอาปิดคลิปซะเด้ป้า มันเจ้าเอสเดก่อนนี่มันบ่ได้เด้บัดนี้
มาเอาละ
เออ
ตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวคนตายก็ คนอย่างนั้นแล้วเจ้ากินเบิดก่อน เพิ่นสิเอาอีกละ มา มา สำหรับคลิปนี้ก็เอาเพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ
โอกาสหน้าค่อยว่าพ้อกันใหม่เฮา
เออ
มีหยังก็แซ่บจะมาให้เบิ่งดอก
ครับ ครับ ส่ำนี้แหละเนาะ
ครับ ส่ำนี้ละ
ครับ ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้อง ให้กำลังใจกันนะ
ครับ
ครับ มีหยังก็โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ
ครับผม